ไว้หญ้าคลุมดินจำเป็นไหม ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับ เกี่ยวกับการไว้หญ้าหรือการคลุมดินนะครับ บางอาจารย์นะครับ ก็บอกว่าต้องโล่งๆนะครับ ไม่ควรมีหญ้านะครับ บางอาจารย์ก็บอกว่าไว้หญ้าได้นะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับสำหรับการไว้หญ้าการคลุมดินนะ ก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับทุเรียนเล็กก่อนนะครับ ผมจะแยกแยะนะครับ ถ้าผมเรียกว่าเป็นทุเรียนเล็กนะครับ ก็คือตั้งแต่ทุเรียนปลูกใหม่จนถึงทุเรียนที่เขายังไม่ให้ผลผลิตนะครับ ไม่ว่าจะอายุ สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีนะครับ ถ้ายังไม่ให้ผลผลิต ผมจะเรียกว่าทุเรียนเล็กทั้งหมดนะ แต่ถ้ามันให้ผลผลิตแล้วนะครับ ก็จะแยกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะ วิธีการจัดการผมบอกเลยนะครับ แตกต่างกันนะครับ มาเริ่มที่ทุเรียนเล็กก่อนเลยนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ เราต้องทำความเข้าใจนะครับ การที่จะทำให้รากทุเรียนของเราเนี่ยขยายได้ดีนะครับ อย่างแรกเลยที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยก็คือความชื้นของดินนั่นเองนะครับ ความชื้นของดินต้องค่อนข้างสูงเล็กน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนที่ยังไม่ให้ผลผลิตนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ การคลุมดินนะครับ ก็จะช่วยรักษาความชื้นผิวดินของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เมื่อความชื้นดินของเรามันคงที่นะครับ มันไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ การขยายของรากทุเรียนมันจะทำได้ดีมากนะครับ แล้วต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนั่นเองนะครับ อันนี้คืออย่างแรกเลยนะ คือการคลุมดินมันจะช่วยรักษาความชื้นดินนะครับสำหรับทุเรียนเล็กเนี่ยผมมองว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ อย่างที่สองเลยนะครับ อินทรีย์วัตถุนะครับก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ดินของเราเนี่ยร่วนซุยนะครับ และรากของเรามันก็จะขยายได้ไกลขยายได้ยาวนะครับ ซึ่งนะครับในกรณีที่เราไว้หญ้านะครับ แล้วเรามีการตัดหญ้านะครับ หรือว่าเราใช้วัสดุอย่างอื่นมาคลุมดินนะครับ เมื่อวัสดุเหล่านั้นมันย่อยสลายนะครับ มันก็กลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ เติมให้กับดินของเรานะครับ เพราะฉะนั้นรากทุเรียนของเรามันก็จะขยายได้ดีขึ้นนะ เพราะทุเรียนนะครับต้องการดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าอินทรีย์วัตถุเยอะนะครับ การเจริญเติบโตเขาจะทำได้ดีมากเลยนะครับ และนะครับผมบอกเลยนะ อย่างถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวหรือช่วงหน้าแล้งนะครับ หากเราไม่มีหญ้าหรือเราไม่คลุมดินนะครับแดดนะครับมันก็จะส่องโดนผิวดินของเราโดยตรงนะครับ แล้วดินของเรามันก็จะร้อนนะครับ รากมันก็จะมีผลกระทบได้นะครับ ก็เพราะนะครับรากทุเรียนนะครับเขาไม่ชอบนะครับ อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ อย่างเช่นนะครับ ที่ผมอธิบายไปเป็นประจำนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ช่วงกลางวันเนี่ยดินมันร้อนนะครับ ผิวดินเราโดนแดดนะครับ ช่วงกลางคืนดินมันเย็นนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ อุณหภูมิไม่คงที่อย่างนี้นะครับ รากทุเรียนเขาจะดูดกินน้ำดูดกินอาหารได้น้อยลงนะครับ มันก็ทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยมีปัญหาได้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ การไว้หญ้านะครับ หรือว่าการคลุมดินนะครับ มันก็จะช่วย ควบคุมนะครับอุณหภูมิดินของเราให้มันคงที่ได้ด้วยนะอันนี้คือข้อดีสามข้อหลักๆเลยนะครับสำหรับการไว้หญ้าหรือการคลุมดินนะครับที่เหมาะกับทุเรียนเล็กนะ รักษาความชื้นดินนะครับเติมอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็รักษาอุณหภูมิดินให้คงที่นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเราเนี่ยเจริญเติบโตแพร่ขยายรากได้ดีนั่นเองนะแต่มีข้อควรระวังอยู่หนึ่งข้อนะครับก็คือท่านไม่ควรที่จะไว้หญ้านะครับหรือคลุมดินนะครับจนถึงโคนต้นนะ ควรให้มันโล่งๆไว้นะครับบริเวณโคนนะครับรัศมีสักประมาณหนึ่งคืบนะครับถ้าเป็นต้นเล็กๆนะถ้าเป็นต้นใหญ่ๆก็รัศมีสักศอกหนึ่งนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่านะครับหากเราไว้หญ้านะครับบริเวณโคนต้นหรือว่าเราคลุมดิน ชิดบริเวณโคนต้นเลยนะครับโคนต้นของเรามันก็จะชื้นสูงนะเมื่อมีความชื้นสูงนะครับพวกเชื้อรานะครับมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าเรามีการควบคุมโรคเชื้อราได้ไม่ดีนะครับโคนต้นของเรามันจะเป็นโรคเน่าคอดินได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับทุเรียนเล็กไว้หญ้าหรือคลุมดินได้นะครับแต่ควรเว้นบริเวณโคนไว้นะครับอย่างของผมเองนะครับบริเวณโคนต้นของผมเนี่ยจะโล่งอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนนะแต่ถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยก็จะเน้นนะครับพยายามเคลียร์โคนบ่อยๆนะถ้าเป็นฤดูหนาวฤดูแล้งนะครับก็ไม่ค่อยมีหญ้าอยู่แล้วนะประมาณนี้นะครับอันนี้คือสำหรับทุเรียนเล็กนะไว้หญ้าหรือคลุมดินก็ได้นะครับแต่ให้โคนโล่งเข้าไว้นะครับแล้วมันจะทำให้ต้นทุเรียนเล็กของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะถัดมานะครับก็เป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นที่ถกเถียงกันนะครับว่าโคนโล่งหรือว่าไว้หญ้าดีนะครับเพราะส่วนมากแล้วนะครับทุกพื้นที่นะผมบอกเลยถ้าเป็นทุเรียนเล็กนะครับไว้หญ้าหรือคลุมดินจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนการดูแลตามสภาพการปลูกสภาพการพื้นที่ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในแปลงผมนะแปลงผมเป็นดินร่วนปนทรายนะครับและปลูกแบบยกโคกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับดินของผมเนี่ยมันจะระบายน้ำได้ดีแล้วมันก็จะแห้งได้เร็วนะถ้าเป็นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับ หากเรากวาดโคนให้มันโล่งเตียนนะครับไม่ไว้หญ้าเลยนะครับเห็นแต่ผิวดินล้วนๆนะครับต้นทุเรียนของเรามันจะมีปัญหาได้ในตอนที่เรากักสูกนั่นเองนะครับคือถ้าเรางดน้ำนะครับเป็นเวลานานๆนะครับใบมันก็จะมีอาการขาดน้ำนะซึ่งอันเนี้ยผมมีประสบการณ์มาแล้วนะครับขนาดในแปลงผมนะครับผมคลุมดินนะครับผมไว้หญ้านะครับ ไม่ลดน้ำสามวันนะครับยังเกิดอาการขาดน้ำเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะครับถ้าท่านกวาดโคนเตียนๆนะครับไม่มีอะไรคลุมดินเลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับแค่ สองถึงสาม วันแค่นั้นนะครับใบทุเรียนของท่านก็จะมีอาการไหม้นะครับเกิดอาการขาดน้ำแน่นอนนะแต่นะครับต่างกันนะครับถ้าท่านปลูกอยู่ในดินเหนียวนะครับแล้วอยู่ในโซนร้อนชื้นนะครับอย่างเช่นโซนภาคใต้นะครับ ดินเหนียวนะครับเขาจะอุ้มน้ำได้ดีกว่าดินร่วนปนทรายในแปลงผมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นโซนภาคใต้ความชื้นสูง แล้วก็เป็นประเภทดินเหนียวด้วยนะครับ ท่านควรที่จะกวาดโคนนะ เพื่อให้ดินท่านแห้งนะครับ มันจะได้ออกดอกให้ท่านนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวในโซนภาคใต้นะครับ ถ้าท่านไม่กวาดโคนเลยนะครับ ดินเหนียวมันอุ้มน้ำอยู่นะครับ ความชื้นมันก็ยังมีตลอดเวลานะครับ มันทำให้การออกดอกเนี่ยไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพนะ อันนี้คือความแตกต่างกันนะครับ ท่านต้องทำความเข้าใจในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเภทดินด้วยนะ ซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการของผมนะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับ ปีนี้ผมก็จะทดลองทำดอกนะครับสำหรับวิธีการของผมนะครับ ผมก็จะคลุมดินไว้เหมือนเดิมนะครับ ไว้หญ้าเหมือนเดิมนะครับ และนะครับสำหรับการกักโศกของผมนะครับ เพื่อที่จะให้เขาออกดอกเนี่ย ผมจะทำการลดปริมาณน้ำนะ ผมไม่ได้งดนะครับ ลดปริมาณลงนะครับ อย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับสำหรับในพื้นที่ผมนะครับ เป็นดินร่วนปนทรายแล้วก็อยู่ในโซนร้อนแห้งด้วยนะครับ ดินของผมมันแห้งได้ง่ายและแห้งได้เร็วอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับ มันก็ออกดอกเองโดยธรรมชาติ โดยที่ผมไม่ได้กวาดโคนเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะไม่กวาดโคนเหมือนเดิมนะครับ เพราะอย่างที่กล่าวไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมออกไปเยี่ยมชมแปลงที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เขาทำการกวาดโคนนะครับ คือไปเลียนแบบในโซนภาคใต้โซนภาคตะวันออกนะครับ ใบเนี่ยไม่นะครับ ไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ ในปีที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ ทดลองดูนะครับ อย่างในแปลงผมเองผมก็ต้องทดลองนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการไหนมันดีที่สุดนะครับ แต่คร่าวๆเลยก็จะใช้วิธีการนี้นะของผมนะครับ ลดปริมาณน้ำนะครับ กักโศกนะครับ และก็ไว้หญ้าคลุมดินเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ